สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกัน หลักร้อยบนกันนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกัน งวดที่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เข้าที่อะไรนะศูนย์ เก้าเจ็ดนะคะ เขาชนกันที่เลขห้าเนี่ยเห็นไหม หลักร้อยนี่หลายงวดแล้วนะตัวที่ชนไม่ออกเลยอ่ะอืมทำไมเป็นแบบนั้นนะ มาดูงวดต่อไปนะคะงวดต่อไป หลักแสน หลักแสนก็จะเป็น ห้าหนึ่งอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสองตัวล่างก็เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็มา หนึ่งบวก บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะก็เป็นสามค่ะท่านผู้ชม มีประมาณนี้เอาสามมาวางค่ะ สามแล้วก็สี่ค่ะ แล้วก็แปดค่ะ อืม งวดนี้เป็นแบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่า อ่ามีมาตัวไหนเนาะ เดี๋ยวก็ชนกับเลขดับนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรนะคะท่านผู้ชมอันนี้เฉพาะไอ้หลักร้อยบนนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ ดูอีกสูตรค่ะ นี่จะไปเข้าหลักหน่วยนะ เอ้ยไม่ใช่เข้าหลักร้อยค่ะ เข้าหลักร้อย ลองดูอีกงวดหนึ่งเนาะเขาจะเข้าหลักใดเนาะ สองห้าหนึ่ง แล้วก็จะเป็น สอง สองหกห้าอ่า อย่างนี้มา สองนี่บวกกันสองครั้งนะคะ สองบวกกันสองครั้ง ไม่ไม่ใช่สิ ใช่ไหมใช่แล้ว สองนี่บวกกันสองครั้งนะคะท่านผู้ชมสองนี่บวกกันสองครั้ง แล้วก็สามนี้บวกกันสองครั้งนะคะ เลขหนึ่งนี้นะคะเลขหนึ่งนี้บวกกัน สองครั้ง แล้วก็บวก บวกหนึ่งตัวนี้นะคะ ก็บวกหกตัวนี้ค่ะ อืม อ่ะลองมาดูกัน กี่ตัวทำไมนี่มีสี่ตัวนี่ทำไมมีห้าตัวกันนะ เป็นแบบนี้ท่านผู้ชมอันนี้บวกครั้งเดียวนะนี่บวกกันสองครั้งนี่บวกหนึ่งครั้งนะคะมาบวกกันเสร็จแล้ว ก็จะเป็นลงท้ายเลขศูนย์นะท่านผู้ชมก็เหมือนเดิมนี่แหละ ศูนย์หนึ่งหกค่ะ โอ้ย ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะสูตรอันนี้นะพี่ช้างคิดว่าน่าจะมีรางวัลที่หนึ่งอยู่นะในนี้นะ น่าจะมีอยู่นะคะ หากว่าชอบก็ มาดูหลักหลักหน่วยบนกันสสูตรนี้ก็เข้าอยู่นะคะ ชนกันที่เลขห้า แต่ไม่มา งวดนี้ก็จะเป็น สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งสองหกห้า แล้วก็บวกสี่คงที่นะคะ อ่าประมาณนี้ค่ะ ห้าบวก ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดนะคะ ลายตา เป็นลงท้ายเลขสองนะ ลงท้ายเลขหกค่ะท่านผู้ชม ใช่ไหม ใช่แล้ว หกนะคะ ลงท้ายเลขหก นะเหมือนเหมือนเหมือนตัวนี้ค่ะ รวบรวมสูตรประมาณนี้ก่อนนะคะว่าชอบก็ลองเล็งๆดูนะคะ เก็บสถิติไว้นะคะท่านผู้ชม โอเคขอให้โชคดีค่ะประมาณนี้นะสูตรนี้นะคะ เข้ามาแบบนี้เห็นไหมคุณผู้ชม มาแบบนี้ ซ้ายขวาซ้าย มาทางนี้หรือเปล่า มาทางนี้เปล่า มาทางนี้หรือเปล่า โอเคประมาณนี้ค่ะ